บัลลังก์บัลลังก์คนดี
สนับสนุนโดยโซฟีหลับสนิทตลอดคืน
คนไข้แต่ละคนของอาจารย์นี่มาไกลทั้งนั้นเลยนะครับ
นั่นสิทุกคนน่ะเขามาด้วยความตั้งใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักษาเขาอย่างเต็มที่
มะเร็งรักษาหายด้วยเหรอครับอาจารย์
อืมถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆเนี่ยนะบางเคสเนี่ยก็รักษาได้นะแต่มันขึ้นอยู่กับกำลังใจ
กำลังใจเหรอครับ
ใช่ไงเพราะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยพอรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นมะเร็งปุ๊บเนี่ยนะก็ไม่กล้ามารักษาญาติก็เหมือนกันรู้ว่ามะเร็งเนี่ยรักษาไม่หายก็เลยกลัวไม่กล้ามาจึงทำให้มะเร็งเนี่ยลุกลามไปเรื่อย
แล้วอาจารย์ทำยังไงเหรอครับ
ๆเอาอาจารย์ก็ต้องปรับทัศนคติซะก่อนสิให้คนไข้กับญาติเนี่ยเขาเข้าใจซึ่งกันและกันหลังจากนั้นอาจารย์ก็ค่อยรักษาตามขั้นตอน
เอ๊ะได้ข่าวว่าอาจารย์ได้ทุนไปทำเอกที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเหรอครับ
<laughs> อาจารย์นะนะจะทำงานวิจัยที่โตเกียวที่โรงพยาบาลโตลาโนมอน แล้วเนี่ยนะอาจารย์เนี่ยก็เอาแต่เรื่องมะเร็งอย่างเดียวเลยนะ
โหอาจารย์อย่างนี้อาจารย์กลับมาก็รวยเลยเลยสิครับเพราะค่ารักษามะเร็งมันแพงมากเลยใช่ไหมครับ
นั่งสิ
ขอบคุณครับ
สงสัยอาจารย์ต้องปรับเปลี่ยนทัศนคติของหมอใหม่แล้วมั้ง
ปรับเปลี่ยนอะไรเหรอครับอาจารย์
เอ้า ก็เราน่ะเป็นหมอมีหน้าที่รักษาคนไข้ ไม่ใช่ว่าร่ำเรียนมาเพื่อจะหาความร่ำรวยจากคนที่เจ็บป่วยนะ
โถอาจารย์ก็เราอุตส่าห์เรียนหนักกันขนาดเนี้ยก็ต้องถอนทุนคืนบ้างสิครับจะมีใครบ้างล่ะครับ ที่ทำเพื่อคนอื่นโดยไม่คิดถึงตัวเอง
อะไร นี่เธอไม่เคยเห็นเลยเหรอ
ไม่อะครับ
ในหลวงของเรา พระองค์ท่านน่ะทรงลุยป่าลุยเขาจัดตั้งสร้างโครงการต่างๆอย่างมากมายโดยที่พระองค์ท่านไม่ได้หวังอะไรเลย และพระองค์ท่านน่ะก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวพระองค์ท่านเองด้วย ที่พระองค์ท่านต้องสร้างโครงการมากมายขนาดเนี้ย พระองค์ท่านน่ะ ทำเพื่อใครอ่ะ
เพื่อให้คนไทยมีโอกาสใช้ชีวิตที่ดีขึ้นครับ
แล้วพวกเราอ่ะ ที่มีความรู้ความสามารถอ่ะ จะไม่ทำดีอย่างพระองค์ท่านบ้างใช่เหรอ
คำว่าเสียสละคือสิ่งที่มีค่า อย่าลืมเสียสละให้กับสังคมที่เราอยู่ คุณหมอนึกในใจเสมอว่าการเป็นหมอนั้นไม่ใช่แค่หน้าที่รักษาคนเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญคือหมอต้องมีหน้าที่ในการช่วยเหลือคนเจ็บป่วยทุกคน และเฝ้ารอความหวังให้คนได้มีทัศนคติในการรักษามะเร็งที่ดีขึ้น ให้เชื่อในทางการรักษาทางวิทยาศาสตร์ให้มากกว่าในทุกวันนี้
เกียร ติศักดิ์
ความหวังของหมอคือหวังให้โรคมะเร็งเนี่ยนะครับเป็นโรคที่รักษาโดยทั่วไป นะครับหวังว่าคนไข้ที่ไปรักษาแบบแผนโบราณตามแบบชาวบ้านเนี่ย จะกลับเข้ามารักษาโดยทางวิชาวิทยาศาสตร์ ถ้าชาวบ้านเข้าใจในหลักการที่หมอรักษาเนี่ยนะครับโดยค่าใช้จ่ายไม่แพง แล้วก็เราหวังว่าพวกนี้จะกลับมารักษาโดยทางวิชาแพทย์ปัจจุบันนะครับ
ถึงแม้ว่าชีวิตของหมอจะตรงดิ่งไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะครับแต่มันจะไม่มีค่าเลยถ้าความสำเร็จนั้นไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น การเป็นผู้ให้คือสุขล้นใจและจะกลับไปตอบแทนกับผู้ให้คนนั้นอย่างไม่มีวันสูญสิ้นครับ
ลูกรู้ไหม คนที่ไม่มีเงินเนี่ยเขาลำบากแค่ไหน ต้องเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะหาเงินมาซื้อข้าวได้สักมื้อน่ะ ส่วนลูก มีข้าวกินครบทั้งสามมื้อ มีเสื้อผ้า มีของเล่น มีอะไรมากกว่าคนอื่นๆอีกหลายคน ลูกต้องคิดถึงเขาเยอะๆนะ ว่าเขาน่าสงสารแค่ไหน
รักษาแต่แผนโบราณค่ะ ปี ปีหนึ่งปีกับสองเดือน ก็ ไม่ดีขึ้น ตั้งแต่มีนาค่ะ ต้นมีนา เป็นครั้งครั้งครั้งละประมาณแปดวัน ก็ดีขึ้น เพราะว่าเช็คอยู่ตลอด คุณหมอใจดีค่ะ ก็นึกว่าอยู่บ้านแล้วกัน
พอดีเคยรักษากับคุณหมอที่ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ สมัยคุณหมอเป็นนายแพทย์อยู่ที่โน่นค่ะ ก็เคยมาแล้ว มีพี่สาวมีหลานสาว แล้วก็มีญาติญาติก็เคยมาอยู่ ก็มันไม่มีอะไรที่ว่ามันนอกเหนือจากคำขอบคุณนะนะคะ คือ คือแกใจดีมาก ก็ดูแลดีมาก
ส่วนใหญ่ผู้ป่วยมะเร็งที่มาณตอนนี้นะวันนี้เนี่ยคือเป็นปากต่อปากที่เข้ามานะครับคือรักษาไปแล้วเนี่ยส่งต่อว่ารักษาได้อยู่ได้ยืนยาวนะครับ หมอก็จำได้ว่าสมัยอยู่สมัยสงขลานครินทร์เนี่ยนะครับคนไข้จากทั่ว ประเทศไทยเนี่ยเข้าไปรักษาที่นั่น นะครับโดยรักษามะเร็งก็รักษาตามสูตรทุกอย่างนะครับตามมาตรฐาน และหมอพยายามจะอธิบายว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้นะครับมีการให้ยามีการผ่าตัดมีการฉายแสงเหมือนการรักษาทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ คนไข้ทุกคนต้องเข้าใจต้องเข้าใจแนวทางรักษาและต้องรู้ว่าโรคตัวเองเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไป
กลับมาติดตามและร่วมกันเชิดชูคนดีในสังคมต่อไป พรุ่งนี้นะครับกลับมาพบกับเรื่องราวของแพทย์ผู้มีใจเมตตารักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย ชีวิตของผู้เสียสละชีวิตของผู้ที่มอบโอกาสชีวิตให้กับคนอื่นกับแพทย์คนดีท่านนี้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ยอมเสียสละ
หน้าที่ของหมอตอนนี้ก็คือการปฏิบัติงานเพื่อส่วนรวมนะครับเมื่อเราจบมีความรู้เรียนแพทย์กลับมาแล้วเนี่ยกลับมารับใช้บ้านเกิดมาอยู่ที่แก่งคอยบ้านเกิดของหมอเนี่ย นะครับหมอก็ว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยมาทำให้บ้านเกิดเจริญพัฒนาขึ้นมา ซึ่งความรู้ที่ได้รับมาจากการทำงานมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศเนี่ย จะนำกลับมาช่วยคนไข้ชาวสระบุรีชาวแก่งคอยและก็ทั่วประเทศไทยครับ
ไม่เอาอะรักษายังไงก็ไม่หาย เงินค่ารักษาก็ไม่มีแล้ว ที่ก็ขายไปหมดแล้วอะ
เอาแล้ว บัตรประกันสังคมบัตรประกันสุขภาพหรือบัตรอะไรอย่างเงี้ยมีไหมครับหมอคิดไม่แพงหรอกนะครับ
ไม่ค่ะคุณหมอ บัตรเบิดอะไรเราก็ไม่มีกันทั้งนั้นนะคะ
บัตรก็ไม่มี เงินก็ไม่มี งั้น หมอรักษาฟรีก็แล้วกัน